โอเคครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาเจอกับ มาอีกครั้งนะครับวันนี้ ผมอยู่ที่ โกดัง3นะครับหรือว่าโกดังเก็บรถเข้ามาใหม่นะครับกับบริษัทเพชรยนต์นะครับ ตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา แนะนำนะครับรีวิวรถตู้เข้ามาใหม่นะครับกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เข้ามาล็อตนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นล็อตใหญ่เลยทีเดียวครับ25 คันนะครับคุณลูกค้าแต่นี้นะครับผม คัดมานะครับมาให้คุณลูกค้าดูนะครับ6คันนะครับที่ ล้างมาแล้วนะครับ ภายนอกนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้ามาดูนะครับรถที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็น ตัวปี 14 นะครับจด 15 แล้วก็ปี 15 นะครับคุณลูกค้าเป็นตัว commuter นะครับ 3.0 นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเบาะ3แถวนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมาเดี๋ยว พามาดูคันแรกเลยนะครับนี่นะครับคุณผู้ชม คันแรกนะครับก็จะได้เป็นตัว commuter 3.0 นะครับปี 2015 นะครับโฉมด้านหน้าก็จะได้เป็น กระจังหน้าแบบกันดั้มนะครับนี่นะครับเป็นโครเมียมนะครับคุณลูกค้าในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะเป็น ไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับรถคันนี้นะครับสภาพนะครับ ภายนอกนะครับสีเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับและอีกอย่างก็เป็นรถที่ ปลดประจำการของหน่วยงานราชการนะครับหรือว่ารัฐวิสาหกิจตรงนี้นะครับ ข้อดีของรถ หน่วยงานครับก็จะ maintenance ศูนย์เช็คระยะ ศูนย์ทุกระยะเลยนะครับตรงนี้ เขารับประกันได้เลยนะครับ คนขับก็จะเป็นคนพนักงานนะครับตรงนี้นะครับ จะมีการอบรมอะไรตรงนี้ คุณลูกค้า มั่นใจได้เลยกับเจ้าตัวรถ commuter คันนี้นะครับในส่วนของ ด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับคุณลูกค้าว่าน็อตเนิร์ดอะไรยังมีขยับหรือเปล่านะครับผมพาให้ดูนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนด้านหน้านะครับตัวน็อตแก้มนะครับน็อตคานหน้านะครับก็เดิมๆไม่มีชนแน่นอนนะครับคุณลูกค้านี่นะครับ ว่าจะเป็นตัวซีลด้านหน้านะครับนี่ เล็กจิบยังได้นะฮะแล้วก็เป็นมีตราปั๊ม toyota อยู่ครับตรงนี้นะครับ สวยครับคันนี้นะครับ ราคานะครับปี 2015 นะครับ ราคาเปิดขายอยู่ที่ 640,000 นะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ คันนี้นะครับจะได้เป็นยางบิสโตนนะครับ นี่นะครับเป็นยาง ขนาด 215/70 R15 นะครับ นี่ก็จะเป็นยางปี 2018 นะครับคุณลูกค้าได้เป็นล้อแม็กนะครับขนาด 15 นิ้วนะครับ 6 รูนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ ในส่วนของที่เปิดประตูนะครับก็จะเป็น สีดำด้านนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำด้านครับเป็นพับปรับไฟฟ้านะครับ คันนี้นะครับภายในก็ติดม่านมาให้เรียบร้อยครับมีรางอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับคุณลูกค้านี่นะครับ เป็นเบาะหนังสีเทานะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบเดิมๆนะครับมีแอร์แบ็กคู่นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับ5 speed นะครับคันนี้ติดเครื่องเสียงนะครับมีจอมี navi นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของแอร์คันนี้ก็จะเป็นแอร์ manual นะครับปรับได้ถึง4ระดับนะครับ กุญแจรีโมทนะครับคุณลูกค้า นี่นะครับไมล์คันนี้นะครับวิ่งเพียง 110,659 กิโลนะครับคุณลูกค้า ชอบคันนี้นะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ บอกได้เลยนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามากับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาดูในส่วนของช่องห้องโดยสารนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> สำหรับห้องโดยสารนะครับเจ้าตัว commuter คันนี้นะครับเป็น3ตอนนะครับ3แถวนะครับก็นั่งได้6คนนะครับ12คนพร้อมคนขับคนนั่งด้านหน้านะครับ สภาพเบาะนะครับโดยรวมนะครับเบาะยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ตึงนะครับคุณลูกค้าตรงนี้แล้วก็มีตรงคอนโซลเคาน์เตอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับช่องแอร์เพดานด้านบนนะครับก็จะเป็นเดิมๆนะครับติดตั้งลำโพงมานะครับ4ใบนะครับตรงนี้นะครับมีไฟโดยสารในห้องโดยสาร2จุดนะครับหน้าหลังนะครับ ในส่วนของช่องแอร์ด้านหลังนี่ก็จะมี9ช่องแล้วก็ด้านหน้าอีก3ช่องนะครับนี่เป็น12ช่องนะครับ สามารถปรับความแรงของพัดลม ได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูท้ายรถนะครับ ในส่วนของท้ายรถนะครับคุณลูกค้านี่นะครับ จะได้เป็น ไฟท้ายแบบ3มิตินะครับตรงนี้นะครับกันชนหลังนะครับจะติดเซ็นเซอร์มานะครับ4จุดนะครับคุณลูกค้า แล้วก็ไอ้คิ้วตรงนี้นะครับคิ้วฝากระโปรงหลังก็จะเป็นสีดำด้านนะครับมีโลโก้ Toyota นะครับ กระจกมองหลังก็มีในส่วนของไล่ฝ้าติดมาให้เรียบร้อยครับมีไฟเบรกตัวที่3ครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับที่ฉีดน้ำนะครับแล้วก็กระจกมองหลังนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนี่ครับสามารถวางสัมภาระ ต่างๆว่าจะเป็นกระเป๋า สิ่งของต่างๆนะครับได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็พวกน็อตนะครับนี่นะครับไม่มีขยับนะครับ นี่ก็จะได้ลำโพงนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับมีม่านนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับพวกตะคงตะเข็บด้านข้างนะครับเป็นตะเข็บเดิมๆนะครับมั่นใจได้เลยรถคันนี้นะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำ แน่นอนนะครับ แล้วก็ มีที่เปิด ด้านหลังนะครับเปิดประตูหลังจากด้านในนะครับอันนี้ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับสามารถเปิด ออกจากด้านหลังได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นปี 2015 นะครับ 3.0 นะครับ ราคาก็อยู่ โดยประมาณครับ 640,000 นี่นะครับกับเจ้าตัว commuter คันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูคันถัดไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณลูกค้า นี่ก็จะเป็นปี 2015 เช่นกันนะครับ ก็โฉมด้านหน้าก็จะเป็นโฉมแบบ กันดั้มนะครับโฟกระจังหน้านะครับนี่นะครับไฟหน้าก็ เหมือนเดิมนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น commuter 3.0 ปี 2015 นะครับมาดูไมล์นะครับว่าวิ่งเท่าไหร่นะ คันนี้นะครับไมล์ก็วิ่งอยู่ที่ 110,029 กิโลนะครับจะได้เป็น จอนะครับ เป็นจอเครื่องเสียงมีจอขนาด 7 นิ้วนะครับมีเนวี่นะครับบลูทูธนะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ก็ออปชั่นต่างๆฟังก์ชันต่างๆเหมือนคันแรกเลยนะครับคันนี้นะครับก็ราคานะครับเปิดขายอยู่ที่ 640,000 นะครับ กับเจ้าตัว commuter คันนี้นะครับป้ายทะเบียนฮอนฮุกลอลิงนะครับ3980นะครับ สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับในส่วนของภายในนะครับก็จะเป็นเบาะ สีเทานะครับ นี่นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมๆนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคันนี้ นี่นะครับคันนี้พวงมาลัยนะครับ ภายในเนี่ยก็สภาพแบบว่าสะอาดมากๆนะครับคุณลูกค้า พวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าเนาะ ไมล์ก็วิ่งอยู่ที่ 101,029 กิโลนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับมีเซ็นทรัลล็อกนะครับ มีปุ่มเปิดกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็จะมีม่านติดมาให้เรียบร้อย และอีกอย่างคันนี้นะครับ ติดฟิล์มลามิน่ามาแล้วด้วยนะครับ นี่ครับ ขนาดความเข้มอยู่ที่ 40% นะครับ เกียร์ manual นะครับ 5 speed นะครับ จอนะครับ Pioneer นะครับ 7 นิ้วนะครับ สามารถ touch screen นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธมี Navigator ให้ด้วยนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์ manual นะครับ ปรับได้4ระดับนะครับ นี่นะครับ นี่ปรับน้ำยานะครับ อันนี้ที่กด เปิดแอร์ด้านหลังนะครับ อันนี้ไฟในห้องโดยสารด้านหลังนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ คุณลูกค้าคันนี้ เป็นทางเลือกนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ หรือว่าไว้ส่งนักเรียนนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ปี 2015 นะครับ คันนี้นะครับ commuter 3.0 นะครับ ราคา 640,000 นะครับ คุณลูกค้ารีบติดต่อเข้ามานะครับ บอกได้เลยครับ ยังไม่มีติดจองนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่กับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับรถนี้ ลูกค้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาแล้วก็เข้ามาดูรถ ไม่ว่าจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ตรงนี้นะครับ มีให้ บทนะครับคุณลูกค้าตรงนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะครับ มาปี 14 กันต่อนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นตัว commuter 3.0 เช่นกันนะครับ ปี 2014.15 นะครับ ราคาคันนี้นะครับ ก็ จะลดลงจาก เมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะครับ คุณลูกค้า คันนี้นะครับไมล์วิ่งเพียง 65,524 กิโลนะครับ หน้ากากกันจังหน้านะครับ ก็จะเป็นทรงเดียวกันนะครับ แบบกันดั้มนะครับ คุณลูกค้า ไฟหน้า multi-reflector นะครับ ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ภาษีพรบนะครับพวกเครื่องเหลวต่างๆนะครับ ทางบริษัทของเรา ต่อให้แล้วก็ ถ่ายให้คุณลูกค้านะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับ ปี 2014 นะครับจด15 นะครับ ราคานะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เปิดขายอยู่ที่ 625,000 บาทนะครับ คุณลูกค้านี่นะครับ นี่ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไมล์เพียง 65,000 กิโลนะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ แนะนำเลยนะครับ รถปี 2014 นะครับ ไมล์เพียง 65,000 กว่าโลนะครับ นี่นะครับได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะครับ รถปี 14 รถเดิมนะครับ มือเดียวนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับ ได้เป็น เบาะหนังแล้วด้วยนะครับ ติดม่านรอบคันมาแล้วด้วยนะครับ เลขอย่างก็ติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยนะครับ มีเครื่องเสียงนะครับ พร้อมกับตัวรถเลยครับ ก็คือซื้อรถปั๊บ สามารถขับ ใช้งานได้เลยนะครับ และอีกอย่างนะครับ ยอดจัดเนี่ย ล้นเลยนะครับ คุณลูกค้าสามารถ จัด เผื่อไว้แต่งเพิ่มได้เลยนะครับ ในส่วนของ commuter 3.0 ปี 2014 นะครับ ฝากเป็น อีกคันหนึ่งนะครับคุณลูกค้าปี 14 ไมล์ 65,000 นะครับ ราคาก็อยู่ 625,000 นะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปต่อนะครับ คุณลูกค้า คันนี้ ได้เป็นล้อกระทะนะครับ เดี๋ยวผมดูปียางก่อนนะครับ ยางเป็นยาง Firestone นะครับ ขนาด 205/70 R15 นะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ยางปี 2017 นะครับ คุณลูกค้าดอกยังลึกๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคันต่อไปนะครับ จะไปแบบเร็วๆนะครับ คุณลูกค้า เพราะว่าออปชั่นฟังก์ชันต่างๆของรถตู้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับโฉมด้านหน้าก็จะเป็นแบบกันดั้มทุกๆคันเลยนะครับ คุณลูกค้าไฟหน้าก็จะเป็นแบบ multi-reflector นะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกก็ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูเลขไมล์หน่อยนะครับ คันนี้นะครับไมล์ไม่ถึงแสนนะครับ คุณลูกค้ารถปี 2014.15 เหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับไมล์ 87,000 โลนะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ จะได้ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ 3 แถว 9 ที่นั่งนะครับ รวมด้านหน้าก็จะเป็น 12 ที่นั่งนะครับ อันนี้ก็จะติดม่านรอบคันแล้วนะครับ มีฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ราคานะครับ เหมือนกันนะครับ ปี 2014 นะครับ 625,000 บาทนะครับ คุณลูกค้าตรงนี้นะครับ สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ลูกค้าอยู่ละแวกนี้สามารถโทรนัดกับทางเซลล์ของเราได้เลยนะครับ ว่าเข้ามาดูรถ ตู้นะครับคันไหนยังไงมาเลือกได้เลยนะครับ เรามี ถึงประมาณ 80 คันเลยนะครับล็อตที่เพิ่งเข้ามาใหม่ 25 คันนะครับ คุณลูกค้าก็คือล็อตนี้ผมคัดมารีวิว 6 คันนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวกันต่อเรื่อยๆนะครับ คุณลูกค้า คันนี้นะครับปี 14.15 นะครับ ป้ายทะเบียนของทุกลูกลอลิง 1006 นะครับ ใหม่วิ่งเพียง 87,000 โลนะครับ ราคานะครับ 625,000 นะครับ คุณลูกค้ารีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ คันนี้นะครับ ยางนะครับ ก็จะได้เป็นยางดันล็อกนะครับ เป็นล้อกระทะนะครับดิสเบรกคู่หน้าเช่นกันนะครับ ขนาดของยางนะครับ 205/70 R15 นะครับ ปีนะครับ คันนี้จะได้ยางเป็นปี 17 นะครับ ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับคุณลูกค้า ในส่วนของตัวรถเนี่ย น็อตไม่มีขยับตรงนี้การันตีลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ว่ารถของบริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ยเราคัดพิเศษเกรด A ทุกคันเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ และเล่มทะเบียนนะครับ ไม่ชำรุดสูญหายนะครับคุณลูกค้า นะครับ แล้วก็ คันตัดไปนะครับ คันนี้นะครับก็เป็นปี 14 เช่นกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 77,000 กิโลนะครับ นี่นะครับรถปี 14.15 นะครับ ราคานะครับเหมือนกันนะครับ คุณลูกค้า 625,000 บาทนะครับ นี่นะครับปี 14.15 ไมล์เพียง 77,000 นะครับ กันชนกระจังก็ทรงกันดั้มเช่นกันนะครับป้ายทะเบียนของคู่ลอลิงนะครับ 932 นะครับคุณลูกค้า สำหรับตัวรถเนี่ย ภายนอกภายในนะครับ บอกได้เลยสะอาดเลยนะครับ คุณลูกค้า เดี๋ยวพาคุณลูกค้าดูหน่อยนะครับคันนี้นะครับ ภายในว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของภายในนะครับ กับเจ้า นี่นะครับ ในส่วนของภายในกับเจ้าตัว commuter 3.0 คันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นภายในสีเทานะครับ นี่นะครับ ก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบ เดิมๆนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับ คู่หน้านะครับ แล้วก็จะมีวิทยุนะครับ นี่นะครับผม นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ manual นะครับ 5 speed นะครับ แล้วก็มี แอร์นะครับ แบบปรับมือนะครับ 4 ระดับนะครับ ตรงนี้นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านเลยนะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม เบาะก็จะเป็นเบาะ3แถวนะครับ ติดม่านมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยกับเจ้าตัว commuter 3.0 นะครับ นี่นะครับ ปี 2014.15 ราคา 625,000 บาท นะครับ ป้ายทะเบียนนะครับฮอนคู่ลอลิง 932 นะครับ มาคันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ปี 2014 เช่นกันนะครับ เป็นตัว commuter 3.0 นะครับ เป็นตัวบล็อกเครื่องก็จะเป็น 1KD นะครับ นี่นะครับ คันนี้เป็นทะเบียนฮอนคู่ลอลิง 1004 นะครับ ครับ ก็ รูปร่างภายนอกนะครับ ก็เดิมๆครับ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำเล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายนะครับ คุณลูกค้า คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของด้านหน้านะครับ บอกได้เลยคันนี้นะครับไมล์วิ่งน้อยอีกแล้วนะครับไมล์เพียง 67,000 กิโลนะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ รถปี 14 นะครับจด 15 นะครับผม นี่นะครับในส่วนของกระโปรงหน้านะครับ น็อตนะครับทุกตัวไม่มีขยับเลยนะครับคุณลูกค้านี่นะครับกระโปรงหน้าก็จะเป็นเดิมๆนะครับแท้ๆจากโรงงานนะครับตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว แก้มนะครับไม่มีขยับนะครับคานหน้าก็จะเป็นคานเดิมๆนะครับ นี่นะครับ สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับราคาเพียง 625,000 บาทปี 14 นะครับเครื่อง 3,000 นะครับเกียร์แมนนวลนะครับ รถ ทุกคันนะครับที่เพิ่งเข้ามาเป็นรถหน่วยงานราชการที่ปกระวางมานะครับคุณลูกค้าข้อดีของเขาก็คือ จะ maintenance เช็คระยะศูนย์ทุกๆ 10,000 โลนะครับแล้วก็มี พนักงานขับประจำรถนะครับตรงนี้ คอยดูแลรถนะครับได้ดีนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ โอเคนะครับคุณลูกค้า ตอนนี้ก็ได้รีวิวเจ้าตัว commuter นะครับ รถใหม่ที่เพิ่งเข้าใหม่กับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนที่ ได้ดูคลิปนี้หรือว่าวิดีโอ ที่ผมได้รีวิวนะครับสนใจนะครับคันไหนนะครับที่ผมได้รีวิวนะครับใหม่ที่เริ่มต้นนะครับน้อยสุดก็อยู่ที่ 60,000 นะครับ ตรงนี้สนใจติดต่อเข้ามา กับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ด้านล่างนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียด เบื้องต้นนะครับในส่วนของตัวรถหรือว่ารายละเอียดการจัดไฟแนนซ์มีเอกสารอะไรบ้างนะครับ รถทุกคันนะครับของบริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ยก็คือเป็นรถเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับและก็ เล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายนะครับตรงนี้มั่นใจได้เลยนะครับคุณลูกค้าได้รถสวยแน่นอนนะครับซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ยังไงนะครับขอฝากนะครับกับเจ้าตัว commuter 3.0 เกียร์แมนนวลนะครับปี 2014-2015 นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 600,000 ต้นๆนะครับถึง 600,000 กลางๆนะครับคุณลูกค้าตรงนี้สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะยังไงนะครับก็ วันนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับคุณลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับรีบๆติดต่อเข้ามานะครับรถดีๆไมล์น้อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับคุณลูกค้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมะเพชรยนต์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์ของเราด้วยนะครับฝากด้วยนะครับคุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีนะครับผมมะเพชรยนต์นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ